เฮ้ย เป็นไร
จระเข้
วิ่งหนีเนี่ยพี่เดี๋ยวจะกัดแล้วเนี่ย
เหรอ
เออ
จระเข้
เว้ย ฮะ
จระเข้จอมปลวก
อ๋อเหรอ
วันนี้วันที่เท่าไหร่บอม
31 หรือเปล่า 30 หรือ 31 เออ จระเข้นะพี่
หาเลข
โอ้ได้ตัวไหนล่ะ อุ้ยเหมือนน่ะพี่
แล้วขนลุกเลยมึงดู
เฮ้ยจระเข้
หา เร็ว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 
ไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย
นี่นี่มาดู
เหมือนมากเลย
เบอร์ไหนเบอร์ไหน ต้องใช้จินตนาการ
อ่า
เอ อ แล้วซูมไปซูมไปที่ลูกตา โอ้ย มันให้ความรู้สึก
อื้อหือ เป็นไง เจอไหมตัวไหน
กูหาตั้งนานเจอจินตนาการกูไม่พอ
แล้วแต่เขา